จะขึ้น2ดาวแล้วนี่ ขาดกี่แต้มเนี่ย2แต้มเองนี่2แต้มขึ้น2ดาวแล้ว เกมนี้เล่นกันแบบ safe ๆหน่อย ได้สัก kill 2 kill damage สัก1,000ก็ขึ้นแล้วเนี่ย ระวังนะน่าจะมา2ตี้2ตี้3ตี้เนี่ย ตีตึงด้วย มีตัวไหมทางนั้นน่ะ เจ็บแล้วเจ็บแล้วก็ดังเจ็บข้างบนน่ะ ล่างนี่ก็มีตัวนะ สองตัวอยู่กันเลย ดาวหนึ่ง
Double kill.
เกือบแล้วเราเกือบแล้วเกือบแล้ว น่าจะเหลืออีกตีหนึ่งนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ด้านบนครับด้านบน อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย ดาวครับดาว ซ้ำเลยซ้ำเลย damage
Triple kill.
ฟาร์มของนานจังเลยอ่ะด้านหน้าลุงมีตัวเนี่ย รีบเติมหน่อย ดาวหนึ่งสองตัว เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ
Quadra kill.
บ้านฟาร์มน่าจะมีนะน่าจะมี เพราะว่ามันลัดคิวลงไปตัวหนึ่งเข้ามาเติมได้นะ อยู่ห่างกันจังเลยอะ ตรงเขื่อนนี่ยิงโคตรเจ็บเลย ไปแล้วจ้าหนีก่อน
วันนี้วูดดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ Korea King รุ่น Diamond Series
ยาก็จะหมดไอวอลไม่มีแล้ว ตีตึงเลย เดี๋ยวเจอกันในวงแล้วกัน ไอ้พวกนี้ยิงโคตรเจ็บเลย มันยังจะตามลุงมาอีกเหรอเนี่ย ตื้อโคตรเก่งเลยสองตัวนี้
Dominating.
ได้กี่คิวแล้วเนี่ย จะได้ขึ้นหรือเปล่าแดงสองดาวอะ ลงใกล้ๆลุงก็ได้นะ ของเยอะอยู่แถวนี้ จะได้ช่วยกันได้ไง หน้าลุงมีตัวนะ หวานเจี๊ยบ
Unstoppable.
เป็นไงไหวไหม อ้าวเรียบร้อย
Rampage.
ไม่มีเหรียญแล้วนะ ถ้าตายรอบนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ เข้าวงไปเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ต้องเข้ามานะครับสองตัว สองตัวนี้ตึงอยู่ เข้าวงไปเลย อ้าวเรียบร้อย ถ้านั่งอย่างนี้ก็ไม่น่ารอด สู้ๆครับ จังหวะนี้เอาไง เรียบร้อยครับ โอเค โอเค ขึ้น2ดาวแล้วนี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ